เริ่มจะหนักแล้ว ผมต้องใช้วิธีสุดท้ายแล้ว
อืม
คือวิธีที่ผมเนี่ย ไม่อยากใช้ที่สุดนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะสร้างเวรกับผมเองด้วย ก็คือสร้างกรรมกับตัวผมเองด้วย ก็คือพวกมึงจะหยุดไหม ถ้าพวกมึงไม่หยุดเนี่ย กูต้องใช้วิธีของกูแล้วนะ พวกมึงจะหยุดไหม ฮะ ได้เลย ในเมื่อพวกมึงไม่ ยอมมันเองนะ เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ผมได้มากับ น้องแบลแล้วก็ น้องดาไปแล้วนะครับ ในเมื่อสักครู่ผมได้ไป ส่งน้องๆทั้งสองคนแล้วก็ผมได้ไปตาม
สวัสดีครับผม TAI บุกป่าครับผม
สวัสดีครับผมตะวันครับ
ครับผมก็เป็นทั้งสองช่องนะทุกคน
ครับผม
ก็หลังจากที่มันเฮี้ยนมากทุกคน ผมคนเดียวน่าจะไม่อยู่ผมเลยได้ไปเอา ของดีมาทุกคน ยังไงก็ต่อยโดนแน่นอนทุกคนรอบเนี้ยผมเอาจริงด้วย พอรอบที่แล้วเนี่ยมาก็ผู้หญิงนะมันเลยแบบ ไม่ถนัด เราบูไม่ถนัดทุกคน ผมหมั่นเคี้ยวมากเลยผมเลยได้ไปตาม
อืม
พี่ไทยและน้องตะวันมาเพื่อจะแบบ
ครับผม
เอามันให้หมดไปในค่ำคืนนี้นะ
ใช่
ก็แบบจะเอาจริงๆดูดิมันจะห้าวดูมันจะแจ๋วมันจะเจ๋งหรือเปล่า
อืม
มันจะเป็นผีซากอะไรก็ตามนะถ้าเจอผมคืนนี้เดี๋ยวรู้เลย ผมได้มากับ คนโหดอะก็บอกเลยว่าพี่ไทยก็ไม่ธรรมดานะครับไม่มีใครกลัวพี่นะครับตรงนี้นะ ก็ถ้าเกิด ยังไงเดี๋ยวผมจะไลฟ์สด สดๆให้ทุกคนดูว่า มันจะมีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวได้รู้กันนะครับว่าจริงหรือเปล่า ไปเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเกินไปเดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะถึงบ้าน ที่ผมได้มากับน้องแบลแล้วก็น้องดาแล้วทุกคนแต่ก่อนจะไปเนี่ยฝากทุกคนอ่ะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพีชมป่า TAI
บุกป่า
บุกป่าแล้วก็น้องตะวัน กันด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณจริงๆฝากติดตามเลยครับไปเราลุยกันเลยครับ let's go อย่าไปย่องครับ ทุกคนไอ้บ้านหลังนี้เลยเนี่ย เป็นกุฏิร้างแต่ก่อนจะเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวผมขอ
ใช่ไหม
ทำพิธี ขอเจ้าที่เจ้าทางก่อน
ครับพี่
ในการที่เราจะเข้าไป ในบ้านหลังนี้
แล้วพี่มาถึงแล้วครับพี่
เป็นไงพี่เป็นไง
มีเสียงเฉย อย่างนี้แหละเดี๋ยวน้องพีจะทำการ ขอขมา
ขอเจ้าที่เจ้าทางก่อน
ขอขมาก็จะเที่ยวทาง
เพราะนี่ก็เป็นวันล้างมา40 กว่าปีแล้วมั้ง
ครับ
ไอ้ควายกูไม่ได้ขออนุญาตมึงกูว่าขอเจ้าที่เจ้าทางเว้ย มึงเจ้าใช่ไหม
เข้าไปดีวะ
เขาอะไรพี่
ของจริงเหรอ
ของจริงใช่ไหม ของจริงใช่ไหม
มีอะไรทุกคน
แถวนี้เลยพี่
ไม่เฮ้ยพูด ไป เจอน้องพีเจน ผมก็เจอนะครับเอา หายไปเลยไหมหายไปแล้วทุกคน หายเฉยหายไปเลยพี่ใช่เหรอ
หายไปได้ไงวะ
มีเสียงเงียบๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คน กระหังแน่พี่
ใช่ไหม
ใช่ไอ้กระหังที่ชายใหญ่เคยมาตะวันจำได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ
จำได้ครับ
ตัวเดียว
ใช่ไหม
ที่มันกินไก่เลยไม่ใช่กินได้เลย
อืม แล้วทำไงดี เอ้ย ร้อน ใช่ไหมใช่ไหม เอาครับ เอ้ย โอ้ยทุกคนพี่ใจเย็นนะพี่ระวังระวัง น้องพีนะแต่น้องพีมีเชือกไม่ตันนะครับทุกคน
มันเหลือตัวเดียวได้ไงทุกคน
ระวังนะพ มีอีกตัวนึงไหนแล้วก็ไม่รู้ จริงๆมันน่าจะเล่นของแน่เลย
มึงเจออะไรมึงเจออะไรฮะ ผมว่ามันเล่นของแน่เลย
ไม่ใช่ ใช่ผีเนี่ย เรื่องคนเล่นของเนี่ย
ผมว่าคนเล่นของแน่เลย ผมว่าคนไม่ใช่ผีหรอกทุกคน แต่ผมว่ามันน่าจะมีบริวารของมัน
เฮ้ย เฮ้ย ครับ สรุปว่ามันจะผี เตะแรงแล้วพี่เตะแรงเลย โอ้ โห โอ้ โอ้ นี่แล้วทุกคน
ผมว่ามันเป็น
แต่กินเหม็น
เหม็นมากพี่
เหม็นอะไรเน่าเนี่ย
มันจับคนมากินหรือเปล่าพี่
เราต้องเดินห้ารอบๆเลยมันเดินนะผมว่า เราลองเดินห้าดูไหม
เมื่อกี้ผมยังไม่ทันได้เป่าเลยพี่
ใช่ไหม
ต่อยมันไม่เข้าเลย ใช่ใช่แล้ว มันเป็นไอ้นี้พี่ มันเป็นไอ้กระหังสองตัวนั้นพี่
ใช่ไหม
อาจารย์โทนก็เคยสู้กับมัน
อืม
แต่สู้ไม่ไหวไง
ใช่ไหม
มันอยู่สอง เฮ้ย
โอ้โหชิ้นเจ้าวะ ทำไมตามหาผู้ชาย
เฮ้ย
ไป ดู
ไม่งั้น กูจะได้ให้หมด
ดูเฮ้ย
พี่ดูข้างหลังมันแยกสลาด้วยเห็นปะ
ใช่ไหม
ผมว่ามันไม่ใช่ผีแต่มันเป็นคนเล่นของ
เป็นเสียงว่า
เสียงล้อทุกคน
ไม่รู้นะ
เจน ผมว่ารอบนี้มันเอาจริงว่ะ
ไม่ได้ฟัง
กูจะแดกมึงให้หมด
เดี๋ยว
ผมว่าผมต้องท่องคาถาประมาณ สักแป๊บหนึ่งอะพี่
ไป พี่ดูต้นทางครับ
ผมกลัวมันจะเข้ามาก่อนเลย ผมบอกแล้ว
ก็ไม่ได้มีตัวเดียวแล้วแหละ
ผมเป่าคาถาทันอะ ผมสามารถจัดการมันได้นะ
อย่ามากับกู
ใช่เดี๋ยวพี่จะคุมไหมทำตะวัน นอนแล้วคุมไหมคุมเลย
เขี้ยวอะไรของมึง
เราไม่ต้องคุม
ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าทำอะไรได้หรือไม่ได้ครับ ใช่ไหม ผมไม่อยากออกไปมันไม่ได้มีสองตัวผมฟังจากเสียงอะ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่จะคอยดูให้มันมาแล้วพี่จะบอกเองเองจะเป่าให้
ผมมันเคี้ยวมากแต่ถ้าปล่อย
เฮ้ยพี่มือใครอะ
ไป
ที่มันเข้าในกระจก อะไรก็จะเป็นอย่างนี้
อะไร กูก็ไม่กลัว อะไรของมึง
เดี๋ยวอยู่ตอนนี้อยู่ตรงนี้นะน่าจะปลอดภัยสุด
โอเค
ผมขอทำพิธีก่อน
เรากำลังทำพิธีนะ
มันมาแล้วพี่
มา
เฮ้ย
มาแล้ว
แค่นี้มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก
คือที่สองคนนี้
กูจะแดกแม่งให้หมด เอา ไปเลยโอ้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 ย
ไม่ใช่เลย
โอ้
มึงแพ้ไปไล่มัดเลยเนี่ย
ปากพี่บวมไหม โดนกัดได้เลย
ฝากไว้ก่อนพวกมึง
มานี่เร็ว
ว่าเรา ไม่ค่อยว่า
ปากพี่ไทยแตกเลย
กูจะแดกแม่งให้หมด
ตาพี่ไทยแต่งนะทุกคน
โห
พวกมนุษย์
แต่ผมแทงไปไล่แพ้ไงก็เจ็บแน่นอน
พวกมนุษย์เจ้าเล่ห์ ปากโง่เขา ร่างที่พวกมึงแตกคือกู กูก็ไปกินชาวบ้านมาว้า
มึงกินกูดิตอนนี้มันกินกูหน่อยดิ นี่ไปกินทำไมชาวบ้านเนี่ยกูแข็งแรงบล็อกเลยเนี่ย ขอสาปแช่งมึง กูขอสาปแช่งกลับ คอยมือไม่ได้พูดไม่ได้เกิดไอ้ผีชั่วไอ้เวรอะไรไอ้สันนรก ไอ้สันชาติ เอ้มึงมาดิมึงมาใหม่ดิ แน่จริงมึงจะลงมาเหรอ โอ้ยได้เลย เจ้าใช่ไหมสัตว์ ไหนวะ
ไหนแล้ว
ไปห่างหน้า
พี่มันมีคน3 คนเลยพี่
ไหน
เมื่อกี้ ติดใครไม่รู้ตรงกระจกอะครับ
มันไม่ได้อยู่กันแค่สองตัวแน่นอนเลย
เมื่อกี้ผมเจออะไรกับ
มึงให้กูออกไปหาทำไมมึงออกมาดิ กูตามมึงก็หนีอ่ะ รอบนี้กูไม่ปล่อยมึงนะกูบอกให้กูจะไม่ปล่อยมึงแล้วรอบเนี้ย มึงออกมาดิแน่จริงมึงออกมาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
คือตอนนี้ทุกคน เมื่อกี้เนี่ยผู้ผมได้ ออกมากันก่อนนะหรือว่า วิ่งออกมาก่อนเพราะว่า เมื่อกี้โทรศัพท์พี่ไทยเนี่ยได้กระเด็นออกมาข้างนอกเลย ผมก็ได้ต่อยมันไปหลายทีเหมือนกัน และตอนนี้เนี่ยคือ รีบออกมาหาจนเจอแล้วก็ เสียงมันเนี่ยยัง เยอะมากๆยังอยู่แถวนี้เลยนะทุกคน เพราะผมคาดการณ์ว่า แต่ มีตัวหนึ่งอ่ะผมต่อยไปน่าจะตายแน่นอนทุกคน
เฮ้ยกลับไป
เฮ้ย ทุกคนเสียงมันอยู่แถวๆนู้นเลย
ผมจะฆ่าให้หมด
เสียงมันกังวานเลยนะ
ท่าไม่ดีแล้วแหละ
ข้าจะไม่ดีละ
ลงมาบ้านเจ้าเมามึง
เสียงมันได้ไหมครับทุกคน
เสียงมันอยู่แถวๆนี้นะ
อุ้ย
เดี๋ยวผมจะถ่ายกล้องล่างให้ดูดีกว่าพี่
โอเค
พอกล้องหน้าเนี่ยมันไม่เจอเลย เดี๋ยวพี่ๆแป๊บหนึ่งนะครับได้ยินแต่เสียงตอนเนี้ยคือผมได้ยินแต่เสียง เดี๋ยว รอบเนี้ย ผมจะเป่าคาถาของจริงละ ผมบอกเลยถ้ามันไม่ยอมเนี่ยยังไงก็ต้องโดนไฟนรก ฆ่าจนตายแน่นอน ก็คือคาถาเนี่ยเป็นคาถาของพ่อผมนะครับ ถ้ามันไม่หยุดก็คือแบบ โดนไฟครอบตายแน่นอนทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะ ทำพิธีเลย ก็เดี๋ยวรู้กันว่า มันกับผม หรือพวกผมเนี่ยใครจะอยู่ใครจะไป หรือว่า ใครจะแน่กว่ากันเดี๋ยว ผมจะทำให้ดูเลยพร้อมไหมยังทุกคน
พร้อมครับ
พร้อมแล้วครับ
แต่มันน่ากลัวเลยนะ เวลามันทรมานพวกมันจะร้องเสียงดังมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวผมทำให้ดูเลย โอเคทุกคน มาทุกคนเข้ามา อย่าไปอยู่ไกลมากพี่เพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันเริ่มจะหนักแล้ว ผมต้องใช้วิธีสุดท้ายแล้ว
อืม
คือวิธีที่ผมเนี่ย ไม่อยากใช้ที่สุดนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะสร้างเวรกับผมเองด้วย ก็คือสร้างกรรมกับตัวผมเองด้วย ก็คือพวกมึงจะหยุดไหม ถ้าพวกมึงไม่หยุดเนี่ย กูต้องใช้วิธีของกูแล้วนะ พวกมึงจะหยุดไหม ฮะ ได้เลย ในเมื่อพวกมึงไม่ ยอมมันเองนะ เฮ้ย เสียงคือรอบๆเลยตอนนี้ทุกคน เสียงคือรอบๆเลย กูบอกมึงแล้ว เสียงโหยหวนมากพี่ กรรมย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรก็คือขอให้จบกันใน รอบนี้ก็ขอให้ได้พูดได้เกิด อย่ามีอะไรติดค้างกันรอบนี้ผมก็มาปลดปล่อยพวกคุณแล้ว ก็ เราน่าจะขอตัว กลับกันก่อน
อือฮึ
ผมว่าน่าจะ
โอเค
ไม่ได้ไปเกิดจนน่าจะอยู่ในคุมนรกอเวจีอะไรทั้งนั้น
ต่อไปกว่า
เดี๋ยวเรารีบกลับกันดีกว่าเราถึงบ้านเราถ่ายให้ดู
โอเค
ว่าเดี๋ยวเราจะเล่าเหตุการณ์ในทั้งหมดมันเป็นยังไงบ้างไปครับทุกคนเดี๋ยวถึงบ้านเราเล่าให้ดูครับ